แล้วเรากด login ปุ๊บมันจะมีการเช็คไอตัวการแจ้งเตือนมีในตารางไหมที่มี record เนี่ยผมเช็คว่ามี1 record นะครับ มันก็จะโชว์มานี่คือตัว noti นะครับแล้วก็มีใส่ไอคอนได้เท่ากับเราใส่ได้ 3 อย่างนะครับ ใส่ title ตรงนี้ ใส่ตัว text นะครับ แล้วก็ใส่ไอคอนนะครับใส่ 3 รายการ แล้วสมมุติมันเข้ามาที่หน้าหลักแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วตรงนี้ครับด้านบนนะผมก็มีการเพิ่มไอคอนนะครับ ตัวนี้เขาผมใส่ไอคอนกระดิ่งให้ แล้วก็ในมีตัวแดงๆนะครับ เป็นเรดาร์ให้นะครับถ้าเป็นการแจ้งเตือนมา แล้วก็มีหนึ่งรายการถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็โชว์การแจ้งเตือนรวมทั้งหมดหนึ่งรายการ ถ้าเราคลิกสังเกตนะครับตอนนี้มันอยู่หน้า F1 นะครับ ผมให้มันไปเปิดหน้า F2 ขึ้นมาณตอนนี้สมมติว่าผมมีหนึ่งรายการนะครับใน table นี้อันนี้ผมทำเป็น table sample ให้นะครับ ผมแค่เช็ค record นะครับ ส่วน field นี้ผมไม่ได้สนใจนะผมแค่เช็ค record เฉยๆนี่ผมสมมุติผมลบไปนะครับลบตอนนี้ไม่มีรายการแล้วสมมติผม run ใหม่นะครับ เข้ามา login ใหม่ แล้วกดปุ๊บคราวนี้มันจะไม่โชว์แล้วครับตรงนี้จะไม่โชว์แล้ว แล้วก็ลูกกระดิ่งหายไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีรายการนะครับสมมติผมเพิ่มไปเป็นสัก2รายการก็ได้โอเค ผมขอเข้าไปใหม่นะครับปั๊บเข้ามาปุ๊บมันก็จะโชว์ปุ๊บมันถ่ายค่าให้กับตัวแปร 2 อันคือ fact กับตัว amount นะครับ